ขอบคุณค่าแม่ก่อนเร็วขอบคุณค่าสวยๆเร็ว ขอบคุณค่าสวยๆขอบคุณค่าสวยๆดีๆมือสวย ค่ะ เอานี่เอา ขอบพระคุณแม่มีนาแล้วก็แม่เจนด้วยนะครับผมวันนี้ ที่ได้ให้คะแนนให้พ่อควานได้ไปซื้อผลไม้มาให้บุญเพิ่มนะครับผม
โอ้ยตะวันเลยวะ
ก็ขอให้แม่ทั้งสองท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับการเงินการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองนะครับคิดสิ่งใดสมดังปรารถนานะครับขอบคุณแม่มีนาและแม่เจนมากๆนะครับผม เดี๋ยวจะให้บุญเพิ่มทานเลยนะครับผมสวัสดีค่ะแม่ที่สวยสวัสดีค่ะใหม่เร็วสวยสวัสดีค่ะ
เสียงด้วยเร็วเสียงหน่อย
แล้วยำ
เสียงไปไหนเสียง
ยำอยู่ไม่มีเสียง
<laughs>
อาหารอร่อยเลยวันนี้
แอปเปิลก่อนเลยนะครับ
โอ้ พี่จะแสบเนาะ
อร่อยมากเลยคุณเพิ่ม
กินทีละลูก ตอนไหนจะหมด <laughs> โอ้ กินแบบผู้ดีมากนะคะ โอ้คำดูก่อนอาจจะกินอะไรก่อนเอา ส้มเจอส้มไปแล้ว โอ้ยเอา กินกล้วยแล้วก็กินแอปเปิ้ล แต่แซ่บแต่เพิ่ม โอ้เสียงเคี้ยว มีความสุขมาก โอ้โห ผลไม้วันนี้เธอจะกินหมดวันไหนคะหญิง โอ้ คุณหญิง อร่อยไหม ต้องกราบขอบพระคุณแม่จีนแล้วก็แม่มีนาด้วยนะคะ ที่ได้ ซื้อผลไม้นะคะ ให้กับสาวอวบของเราในวันนี้นะคะ แอปเปิ้ลด้วย เอ้า จับได้บ่ เออ เอ้า เออ เอ้า โอ้ อร่อยมากนะคะ แอปเปิ้ล กินไม่หยุดเลย เราได้ซื้อแอปเปิ้ลมาให้นาง1ลังนะคะ แล้วก็ส้มมาอีก9โลนะคะ แล้วก็กล้วยอีก4หวีใหญ่ๆนะคะ โอ้โห ดูหน้าตาคนได้กินผลไม้นะคะ ดู มีความสุขที่สุดนะคะ แซ่บบ่ ปากยำไหม สิแซ่บเนาะ กินกับแก้ม โอ้โห รู้สึกว่าจะชอบแอปเปิลมากๆเลยนะคะ กินแอปเปิลจะหมดแล้ว กินแต่แอปเปิลเลย นี่นะคะ แม่ขวัญก็ได้เก็บไปทาน2ลูกนะคะ เห็นแอปเปิลน่าทานมากนะคะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่จริงๆนะ ดูนะแม่ๆดู ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะคะ เราเอาไซส์บิ๊กมานะคะ โอ้โห แซ่บแท้เนาะ เพิ่มความหวานวันละนิดนะคะ โอ้ คำหาแอปเปิล กินส้มด้วย มีเชือกไหนหยิบทีละลูกแบบนี้บ้างคะแม่ๆ <laughs> มีเชือกไหนบ้าง ที่หยิบกินทีละลูกแบบนี้ <laughs> กินวันนี้จะหมดวันหน้านะคะแม่ๆโอ้ยยังพันได้หมดอยู่ค่ะ ไปหดเครื่องไปเพิ่ม รีบรีบรีบ speed เร็วๆเอา speed อีก โยนใส่ปากมับ เอาอีกเอาอีกโอ้แอปเปิ้ล
แซ่บบ่
<laughs>
คือสิแซ่บเนาะ
นึกว่า <laughs> เอาหยิบอีกเอา เอา speed speed เร็วๆเป็นไหมกินเร็วๆอ่ะกินเป็นไหม คูณสองสิลองกินคูณสองดูสิ โอ้ยหยิบทีละหน่วย แสบแม่ง หยิบสองลูกก็ได้นะ โอ้ยคุณนายดู หยิบทีละลูก มีเชือกไหนบ้างคะหยิบกินทีละลูก เป็นผู้ลากมากดีมากนะคะ แอปเปิลหมดก่อนเพื่อนแน่ๆเลยนะคะ รู้สึกว่านางจะชอบแอปเปิลมาก โอ้ โหเสียงยำไหม แซ่บบ่ แซ่บบ่ ดูแล้วมีความสุขจังเลยเนาะ เอาจะเอาอะไรเอาคำดูก่อนเอาจะกินอะไรเอา หยิบหยิบ ได้อะไรเนาะแอปเปิลมันลูกใหญ่มากจับไม่ได้ อีก ตาแซ่บเนาะเพิ่มเป็นตาหวาน เอา โยนใส่ปากโลดแซ่บบ่ แอปเปิลเหลืออยู่3ลูกสุดท้ายนะคะ เอา คงจะชอบแอปเปิลมาก จะเอาไม่เอากล้วยนะไม่เอาอีกเอาไหม จะเอาไม่เอาเอา <laughs> เอาเลือกดูก่อนจะเอาอะไร แต่เสียบเดี๋ยวมึงปากพันยำแม่ เย้สุดท้ายกล้วยก็หมดก่อนเพื่อน อันน่ะส้มมันวิ่งมาหามือแล้วนั่น ทำไมไม่หยิบส้ม <laughs> โอ้ยแอปเปิลนี่คือสิมักแห้งเนาะ มารอดูกันนะคะ จะหมดตอนไหน โอ้ย เธอคือใส่เวลาโดนแท้ในการกินนี่ คือถ้าได้นั่งเฝ้านางกินอ่ะ คือหลับแน่ๆนะคะ ดูนะคะ แล้วนางไม่แบบว่าไม่ได้หยิบทีละหลายลูกนะคะ หยิบทีละลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นส้มลูกเล็กก็ช่างนะคะ ก็จะหยิบทีละลูกนะ แต่ยอมรับเลยนางเป็นนางที่แบบ เป็นช้างที่แบบว่า กินละเอียด เคี้ยวละเอียดมากนะคะ แต่ไม่ค่อยกินมูมามนะคะ ค่อยๆเคี้ยว กินช้าๆ แต่แซ่บ แต่กินส้มก่อนใช่ไหม แล้วแอปเปิล ไปล้างท้องเหรอ ไปตบท้ายใช่ไหมแอปเปิลนะ เหลืออยู่ลูกเดียวนะ กินส้มก่อน เอาลูกแอปเปิลสุดท้ายไปเรียบร้อย แม่ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดูนะคะ เอา อาจจะหยิบลูกไหนก่อน อิ่มไหม อิ่มไหม ไม่อิ่ม เอาอีก เอาจะไปไหนเนี่ย มันเหลืออยู่นี่ มากินให้หมดเร็วๆเร็วๆ มามามา
อิ่มละ
อิ่มแล้วบ่
อิ่ม
โอ้
จะพอใครกันก็นั่น
เพิ่ม
ดูนะคะแม่ อิ่มแล้วก็รู้จักพอนะคะ
มาเด้อมาเด้อ
ดูนะคะ โอ้
ผมไปกินนั่นจากไปกากอ้อยเฉย
<laughs> นี่มากินนะเนี่ยนี่นี่ มากินให้หมดเร็วๆเร็วๆ
หนึ่งสองสาม
<laughs>
สี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกแปดลูก
อีก8 ลูก
อีกเป็นลูกสุดท้าย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดอย่างนั้น
เพิ่ม
อิ่มอิ่ม
<laughs>
จะเหลืออีกแปดลูกแม่
มา
แบบลูกละแปดนะลูก
สงสัยแล้วนี่สงสัยแปดจะมาแล้วนี่
แปดจะมาใช่ไหมงวดนี้แปดจะมาใช่ไหมเพิ่ม <laughs>
แปดไปแล้วเลยเนาะ ไม่ได้แปดไม่
มากินให้หมดเร็วๆ
เร็วนี่นี่แม่อุ้ยเร็ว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  <laughs> จะหมดไหมนี่นี่8ลูกสุดท้ายนี่จะหมดไหม มากินให้หมดมากินให้หมดมากินให้หมดเร็วเร็วเร็ว มากินกิน เอออันแหละ
มีคนนั่นล่ะ เอฟเฟกต์นำ
มีเอฟเฟกต์ด้วย
เอฟเฟกต์พร้อม
เอฟเฟกต์ใส่อย่าง
<laughs> โอ้ยมีหอดเอฟเฟกต์เลยแม่
โอ้โหเอฟเฟกต์
โอ้โหดูดูดูแม่แม่ดู ครั้งนี้หอบส้มไปใส่มือไว้นะคะ อันอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงเร็วเร็วเร็วมาอีกหน่อยนึงนี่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 เร็วเร็วเร็วนี่นี่นี่อ่ะอ่ะกินให้หมดเร็วอ่ะอ่ะอ่ะ เอาไหม เร็ว เออหมดแล้ว81ใช่ไหมเธอทิ้งลูกอีกหนึ่งลูกไว้ งวดนี้จะมา81หรือเปล่านะคะ <laughs> หมดแล้วขอบคุณนะคะขอบพระคุณคุณแม่เจนแล้วก็แม่มีนา มากๆเลยที่เอ็นดูสาวอวบของเราเนี่ยนะคะแม่ๆ ได้ให้สาวอวบของเราได้กินผลไม้หวานๆนะคะเพิ่มความหวานวันละนิดนะคะ ตั้งแต่บุญเพิ่มรู้จักแม่ๆมานะคะก็คือรู้สึกว่าน้ำหนักนางก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ <laughs> ต้องขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยที่คอย support นะคะ เอ็นดูสาวอวบของเรานะคะ พุ่นน่ะแม่ๆเพิ่นอิ่มแล้วเด้นั่นเพิ่นสิหันหน้าหนีเข้าป่าล่ะ เพิ่นอิ่มแฮงล่ะ เพราะควานว่ากินกอไผ่จนหมดกอหนึ่งเลยนะคะก่อนที่จะได้กินผลไม้นะคะเพราะว่าแม่ควานเพิ่งได้ไป เข้าอำเภอไปซื้อมาให้นะคะ มาแล้วนะคะแม่ๆดูนะคะ กินอิ่มแล้วก็จะไปก่อนพ่อควานแล้วเด้อนี่พ่อควานเอ้ยจะไปแล้วเด้อนี่ คลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้แม่เจนแล้วก็แม่มีนานะคะมีแต่ความสุขนะคะ ทำการทำงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
อีกมา ขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนขอบคุณคะ
ขอบคุณค่าก่อนเร็วสวย ค่ะ งามไปดี่ ค่าสวยก่อน ค่าสวยดีเออ
นะ ก็ขอคุณแม่และสองท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมพรดังปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะได้ย้อนกลับไปเป็น10เท่าล้านเท่าเลยนะคะก็ขอบพระคุณอาหารในวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ